สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ก็ยังไม่รู้จะตั้งชื่อช่องว่ายังไงนะครับ ใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ช่วยแนะนำในการตั้งชื่อช่องด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ตั้งชื่อช่องนะครับ ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรดี นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาขอแนะนำตัวก่อนเลยว่าผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับกระดานเทรดไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีแบบลึกซึ้ง รู้แบบในสิ่งที่ผมรู้เข้าใจในแบบที่สิ่งที่ผมเข้าใจและ ผมไม่ได้มาชักชวนนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาชักชวนเพื่อจะให้ลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นแค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า เป็นยังไงในการ เทรดคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้ก็ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับว่า คนประเภทไหนสามารถเทรดได้บ้างหรือเทรดไม่ได้นะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่า เทรดได้ทุกคนนะครับ ก็ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือผมขอ บอกก่อนเลยครับว่าไม่มีความรู้จริงนะครับ เพราะว่าผมเทรดเนี่ยแค่ได้กำไรแค่ซื้อมาม่าปลากระป๋องไปวันๆกาแฟไปวันๆแค่นั้นนะครับ ไม่ได้เก่งกาจเป็นปรมาจารย์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น บางทีก็ ติดดอยนะครับ ติดดอยก็นอนรออย่างเดียวไม่สนใจครับ ก็ปล่อยมันขึ้นมาอะไรแล้วก็ขายนะครับ ได้แค่กาแฟกระป๋องหนึ่งผมก็เอานะครับ หักจาก ค่าฟรีของเขาแล้วนะครับ อันนี้วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญลูน่านะครับลูน่าเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมไม่เคยรู้จักเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าเข้ามากระดาน Bitkub ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าเข้ามาตอนไหน เพราะผมไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าผมจะมองเหรียญที่ถูกนะครับที่ถูกนะครับที่มีมูลค่าไม่เกิน10 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นด้วยเงินที่ผมมีผมก็จะไม่สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับ ก็คือผมจะรู้จักแค่ที่รู้จักเลยนะ อย่าง BTC อันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ครอบครองนะครับ เพราะว่า มันจำนวนเงินที่เราลงไป100 200เนี่ยเราไม่สามารถซื้อเขาได้ครับ ซื้อได้จริงครับ โดนค่าฟรีไปกลับมาน้ำตาไหลนะครับ ก็เลยแบบเราเล่นพวกเหรียญ IoT เหรียญที่แรกเลยที่ผมซื้อนะ ตอนที่เข้ามาใน Bitkub ได้ครั้งแรกก็จะซื้อ IoT เหรียญคุณยายนะครับ เหรียญคุณยาย ถ้ามีคำพูดเหรียญคุณยายเกี่ยวกับ FC ของคุณยายไงก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นเหรียญ IoT ครับ ตอนนี้คุณยายแกเหมือนแกนอนติดเตียงครับไม่ยอมลุกสักทีก็เลยต้องหนีคุณยายออกมาก่อน ตอนนี้ผมทุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเทรดมาผมไม่เอาเลย ผม มุ่งมาที่เหรียญ เทอร่าอย่างเดียวนะครับเทอร่า เพราะเทอร่าเนี่ย เป็นเหรียญที่แปลกในความรู้สึกผมว่ามันแปลกมันแหกกฎทุกกฎที่ผมเคย อ่านมานะครับก็คือแหกทุกกฎ ของคริปโตเลยแบบโทเค็นทุกอย่างอะไรที่เราเรียกผมจะเรียกผิดเรียกถูกหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คือมันแหกทุกกฎ ฉีกทุกกฎนะครับก็คือเหรียญที่ตายแล้วกลับฟื้นคืน และยังไม่ยอมตาย แล้วก็จะมีข่าวโหมโลมนามาต่างๆนานา ทุกอย่างคือมันไม่น่าจะยืนหยัดอยู่ได้นะครับซึ่งวันนี้เหรียญของ ลูน่าเนี่ยก็ยังมีการซื้อขายนะครับก็0 0ต่อท้าย2ตัวนะครับก็คือ0 3ตัวแล้วก็39นะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ประมาณนี้ครับ4บ้าง5บ้างนะครับก็จะซื้อขายกันอยู่แต่ช่วงที่ผมเข้าอ่ะตอนนั้นผมเข้าแพงไปนิดนึงผมเข้าไปที่0 0 2ตัวแต่เป็น9นะครับเป็น9แล้ว 9.0 9.1 อะไรเงี้ยก็คือก็ถามว่าดอยไหมก็ดอยแต่ดอยในที่มันไม่มากนะครับ แล้วก็ มันยังไงอ่ะบางคนจะคิดว่าเหรียญลูน่าเนี่ยเป็นเหรียญที่ เหมือนแทงหวยแทงกั๊กเล่นการพนัน ต่างกันนะครับ ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าเหรียญลูน่าไม่ใช่เป็นเหรียญการพนันนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เหรียญการพนันเขาไม่ได้ จะมองว่ามันเป็นพนันมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่า ในการที่เรามาสมัครเนี่ยและเราก็ติ๊กทุกอย่างแล้วว่าเรายอมรับความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงในที่นี้ก็คือแบบ เราเสี่ยงนะเราเสี่ยงได้เท่าที่เราเสี่ยงได้อย่างผมก็จะใช้ประมาณ 2% นะครับ 2% ของเงินเดือนนะครับมาซื้อเจ้าเหรียญนี้นะครับ ก็คือจะซื้อเหรียญพวกทั่วๆไปนะครับแต่ตอนนี้กำลังบ้าเลือดนะครับตัวผมเองผมบ้าเลือด ผมก็จะซื้อมันซื้อไปเรื่อยๆครับแต่อันนี้ผมไม่ขอบอกจำนวนเหรียญที่ผมถือลูน่าไว้นะครับก็คือเหรียญลูน่าเนี่ยสมมุติว่า น้องๆหรือพี่ๆท่านใดครับที่เข้ามาเนี่ย ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมซื้อเก็บ100 200 300ผมก็ซื้อเก็บผมไปเรื่อยๆครับ เพราะ ด้วยฐานะอย่างผมนะครับเงินเดือนนิดหน่อยนะครับพอเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงอะไรได้ครับ ก็เหรียญตัวนี้ก็ซื้อไว้เหรียญตัวนี้ผมที่ซื้อไว้ผมไม่ต้องการให้ขึ้นไปถึง1 บาท3 บาท5 บาทผมขอแค่10 สตางค์นะ10 สตางค์ผมก็ เรียกว่าผมพอใช้จ่ายในชีวิตผมไปได้หลายเดือนนะครับผมขอแค่10 สตางค์เนี่ยอันนี้คือความหวังของผมแค่10 สตางค์นะครับแล้วถ้าเกิด เหรียญนี้ถูกถอดออกหรือว่าถูกตัดออกไปไม่มีเหรียญนี้บนโลกใบนี้ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนจนมากเกินไป เพราะว่าในชีวิตผมเองอ่ะผมก็เติมเกมอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่เล่นเกมออนไลน์เล่นเกมแล้วก็ทำช่องเกมแบบ มั่วๆตัวๆไปไม่ค่อยมีคนติดตามหรอกครับ ก็นิสัยเติมเกมอยู่แล้วผมก็เลยคุยกันกับแฟนว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ เงินที่เราเคยตกลงกันว่าเราจะเติมเกมก็ขอมาซื้อเหรียญนูล่าแทนแล้วกัน เพราะว่า นูล่า มัน เอ้ยไม่ใช่นูล่าขออภัยเทอร่าเดี๋ยวจะพูดผิด นะครับ ก็เลยว่าผมก็เลยมองว่า มันน่าสนใจครับจากที่เราจะใช้เติมเกมผมเติมเกมเดือนหนึ่งก็ประมาณ 300-400 นะครับผมกล้าพูดเลยว่าผมเติมเกมเดือนละ 300-400 บาท นะครับผมเติมอยู่แล้วผมเติมอยู่ทุกเดือนในเมื่อผมเอาเงินจากการเติมเกมเนี่ยเติมเกมก็จะได้แต่ไอเทม ในตัวเกมก็ได้ความสุขนะครับผมเลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าความสุขของเราเนี่ย เปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนมาเป็นการลงทุนเพื่อวันข้างหน้าล่ะ ถ้า เกมเนี้ยที่ผมเติมเข้าไปใช่ไหม ผมเบื่อหรือว่า ID ผมเลิกหรือว่าเกมก็ปิดเซิร์ฟไปผมก็ศูนย์นะครับแต่ถ้าผมซื้อ เทอร่าไว้นะครับเกิดเขาพลิกขึ้นมาล่ะ เขาพลิกขึ้นมาเขาฟื้นมันขึ้นมาเขาเผาเหรียญขึ้นมา เงินจากการเติมเกมผมในวันนั้นก็คือมาเติม เทอร่าวันนี้ มันอาจจะสร้างรายได้ให้ผมพอเลี้ยงครอบครัวก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นแนวคิดของผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้นะครับเรื่อง เหรียญว่าจะมี บล็อกเชนทำอะไร centralized อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจเลยนะครับผมไม่เข้าใจหรอกว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงการ chain ก็อะไรพวกนี้ผมไม่เข้าใจครับผมเข้าใจเพียงว่า ผมมั่นใจว่าดีกว่าผมเติมเกมนะครับผมก็เลยมาเติม เทอร่านะครับอันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกของผมจริงๆที่ทำเกี่ยวกับเหรียญนะครับเพราะว่า ผมไม่กล้าที่จะทำแต่ไอ้คลิปเนี้ยผมแบบ มันคันปากจริงๆคันปากจนแบบเฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันพลิกขึ้นมาล่ะ มันมูนขึ้นมาล่ะหรือว่าแบบมัน จากเราซื้อจากเหรียญ เศษของเศษสตังค์มันขึ้นมา1 บาทหรือขึ้นมาแค่10 สตังค์ มูลค่ามันเยอะนะครับมันเยอะความรู้สึกผมโอเคงั้นผมยอมเสี่ยงกับมัน ใครจะว่าผมเป็นไอ้โง่เป็นไอ้ควายอะไรก็ช่างมันนะครับผมไม่สนใจเพราะว่าผมใช้คติประจำใจผมอยู่แล้วว่า ผม สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ย่อมเป็นไปได้นะครับ มันเป็นแบบประมาณว่า ยังไงดีอะ คนที่ทำสิ่งที่คนอื่นหัวเราะและขำในวันนี้นะครับ ก็จะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือแหกนอกกฎไป เทอร่าก็เหมือนกัน เทอร่าตอนนี้ก็คือใครที่ถือ เทอร่าไว้ตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่า อาจจะโดนหัวเราะเยาะนะครับอาจจะโดนหัวเราะเยาะแต่หลายคนก็ได้กำไรจากมันมหาศาลตอนช่วงที่มันลงแต่ก็มีหลายชีวิตที่ต้องสังเวยนะครับอันเนี้ย ผมขอพูดจากใจเลยนะครับว่าสงสารมากแล้วก็ให้ความเคารพกับผู้ที่เสียชีวิตจากการซื้อเหรียญเทอร่าไปนะครับ ก็ขอให้ทุกดวงวิญญาณที่ต้องสูญเสียเพราะเหรียญเทอร่าไปก็ให้ไปสู่สวรรคภูมิที่ดีนะครับ ผมเคยไปอ่านเจอบางคนหัวเราะเยาะผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ผมคิดว่าคนเราอ่ะความคิดไม่เหมือนกันนะความคิดไม่เหมือนกัน บางคนเขาอาจจะฝาก ความหวังไว้กับเหรียญนี้แบบเต็มร้อยอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือความรู้สึกของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ อย่าได้ซ้ำเติมกันเลยนะครับ เพราะทุกคนมีการสูญเสียนะครับ ในเมื่อผมเข้ามาที่หลังนะครับผมก็ไม่เคยที่คิดจะ ไปดูแคลนผู้ที่เสียชีวิตพวกนั้นเลยนะครับกลับเป็น เห็นใจเขาด้วยซ้ำนะครับก็คือเรามาเข้าถึงเรื่องเหรียญกันเลยนะครับคือเหรียญเนี่ย เราซื้อเก็บไว้ได้ครับเชื่อผมโอ้ยไม่ได้เชื่อผมไม่ได้ครับต้องแล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณว่า จะเอาเงินไปเติมเกมหรือจะเอาเงินมาซื้อเหรียญนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ มียอดวิวเพิ่มขึ้นก็คงจะมีคลิปที่2นะครับคลิป2ก็จะเริ่มเปิดไปเรื่อยๆนะครับว่าผมครอบครองเหรียญ เทอร่าไว้เท่าไหร่นะครับแต่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าด้วยเงินเดือนผมน้อย ผมอาจจะมีสักหมื่นสองหมื่นหรือสัก ไม่ถึงแสนหรือแสนหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็ ผมไม่ต้องการเยอะผมต้องการแค่10 สตางค์ก็พอใจในชีวิตผมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ กับ ชื่อช่องชื่อคลิปที่ ยังไม่ได้ถูกตั้ง มันเป็นคลิปแรกนะครับ สวัสดีครับ